สวัสดีค่ะ เต็นท์ก้านเจริญยนต์นะคะ วันนี้เราก็มีรถเข้าใหม่มาอัปเดตให้ลูกค้าดูอีกแล้วค่ะ รถคันนี้จะเป็น Chevrolet Colorado X Cab นะคะ รถคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาผ่อนก็จะอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆค่ะ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ คันนี้เป็นตัวสูงสีดำดุดันนะคะสำหรับท่านใดที่เป็นสาวก Chevrolet อยู่แล้วมาทางนี้เลยค่ะ รถคันนี้สภาพภายในสะอาดน่าใช้งานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมภายในกันเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่เพจ Facebook การเจริญยนต์รถยนต์มือสองค่ะสภาพสวยอุบลราชธานีได้นะคะ หรือทักเข้ามาสอบถามตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เข้ามาชมและทดลองขับได้ที่เต็นท์เรานะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย